สวัสดีค่ะ ก็มาในหัวข้อของความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและจำนวนโมลของแก๊สนะคะ ใช่ไหมอ่ะเป็นกฎของคุณอาโวกาโดนั่นเองนะ กฎของคุณอาโวกาโดนะคะ กล่าวว่าอะไรนะ กล่าวว่าอะไร เขาบอกว่าภายใต้สภาวะที่อุณหภูมิและความดันคงที่เนี่ยจำไว้เลยนะ อุณหภูมิและความดันคงที่ แก๊สจะมีปริมาตรเท่ากัน และจะมีจำนวนโมเลกุลเท่ากัน หรือกล่าวได้ว่าอุณหภูมิและความดันคงที่อ่ะปริมาตรใดๆของแก๊สจะแปรผันตรงกับจำนวนโมล ให้เรารู้ไว้แค่นี้เลยว่า ถ้าเป็นกฎของคุณอาโวกาโด คุณอาโวกาโดบอกว่า อุณหภูมิและความดันคงที่ พอมันคงที่แล้วเนี่ย ไอปริมาตรเนี่ยตัว V นะคะ คือปริมาตรนะ จะแปรผันตรงกับจำนวนโมลนะคะ จำนวนโมลครูแทนเป็น n นะคะ ให้เรารู้ไว้เลย เดี๋ยวเราไปหาสูตรกันดีกว่าเนาะ ถ้าเขาบอกว่าปริมาตรแปรผันตรงกับจำนวนโมล ครูจะแปลงไอตัวแปรผันตรงเนี่ยเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ได้ v เท่ากับ n นั่นเอง ถูกไหม แต่การที่เราจะใส่เครื่องหมายเท่ากับไปได้เนี่ย เราต้องใส่ค่าคงที่ไปด้วยให้เป็น k นะคะ คูณด้วย n อ่ะ ครูอยากให้ k อยู่ตัวเดียวนะคะ k เท่ากับ เห็นไหมว่า n เนี่ยมันคูณอยู่ ถ้าย้ายไปอีกฝั่งนึง มันก็จะเปลี่ยนจากคูณเป็นหารนั่นเอง กลายเป็น v ส่วน n แล้วครูจะเอาสองสภาวะมาทำการเปรียบเทียบกันเป็น เค หนึ่ง เท่ากับ เค สอง ถ้า เค หนึ่ง เท่ากับ เค สอง ลองดูนะ ก็จะได้เป็น v หนึ่ง ส่วน n หนึ่ง เท่ากับ v สอง ส่วน n สอง ถูกไหม v หนึ่ง ส่วน n หนึ่ง เท่ากับ v สอง ส่วน n สอง นั่นเอง เห็นไหม ง่ายๆเลย เกิดสูตรของคุณอาโวกาโดเรียบร้อยแล้ว ให้เราจำไว้เลยว่าอันนี้เป็นสูตรของกฎอาโวกาโดเทคนิคนะเด็กๆ ถ้าสมมุติเด็กๆดันจำไม่ได้เนี่ย จำสูตรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทำเหมือนที่ครูบอกว่าให้เราจำแค่ว่า ถ้าอุณหภูมิและความดันมันคงที่ปริมาตรจะแปรผันตรงกับจำนวนโมลนะคะ แล้วก็มาทำการแปลงสูตรได้เนาะ โอเคไหม ถ้าในโจทย์เราเจอคำว่าอุณหภูมิและความดันไม่เปลี่ยนแปลง แสดงว่ามันคงที่ เราใช้สูตรนี้ได้ไหม ได้นะคะ ทริคการจำเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เราควรรู้นะคะ ปริมาตรเนี่ย วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยจะต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ ทำยังไงก็ได้ในโจทย์เนี่ย อย่าโดนหลอกเด็ดขาดนะ หลายๆคนโดนหลอกนะ ปริมาตรเนี่ย อ่ะ สีเขียวแล้วกัน ปริมาตรหรือ V นะคะ เป็นหน่วยเดียวกันนะคะ แปลงหน่วยยังไงก็ได้ให้เป็นหน่วยเดียวกัน ปริมาตรเนี่ยจะเป็น ลิตรก็ได้นะคะ หรือมิลลิลิตรก็ได้เนาะ แล้วแต่ที่เราเจอนะคะ ส่วน n เนี่ย n แปลว่าโมลถูกไหม จำนวนโมลก็คือ หน่วยของมันคือโมลนั่นเองนะ เดี๋ยวครูเขียนไว้ด้านบน ส่วน V เมื่อกี้ก็คืออาจจะลิตร เจอส่วนใหญ่จะเป็นลิตรนะคะ หรือมิลลิลิตรเนาะ แล้วแต่เลยที่เราจะเจอ แต่ต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเอาสูตรเนี้ยไปใช้ในโจทย์ สอง โจทย์ด้วยกันเนาะ เด็กๆ มา ไปกันเลย นี่โจทย์ที่หนึ่งนะคะ เห็นชัดไหม ใครต้องการชีตนะคะ ครูประชาสัมพันธ์ไว้ให้เลยนะ ให้เราบอกมาในคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะใส่ตัว Drive ไปให้เนาะ โจทย์ที่หนึ่งนะคะ โจทย์ที่หนึ่ง เขาบอกว่าเมื่อบรรจุแก๊สฮีเลียม อ่า เขียนขออภัยด้วยตรงนี้ฮีเลียมนะคะ ฮีเลียมสองโมลในลูกโป่งจะทำให้ลูกโป่งเนี่ยมีปริมาตร ห้าสิบ ลิตร อ่ะ มีคำว่าถ้า ครูขอแดดเนาะ ขั้นไว้เลย ถ้าบรรจุแก๊สฮีเลียมเนี่ย ลงไปเรื่อยๆจนมีปริมาตรเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความดันจะมีแก๊สฮีเลียมบรรจุอยู่กี่โมล อันดับแรกเลยพอเราอ่านโจทย์รอบที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย อ่ะ รอบที่สองเราต้องมาแปลงสัญลักษณ์ให้ได้นะคะ เขาบอกว่าเมื่อบรรจุแก๊สฮีเลียมแสดงว่าเป็นช่วงเริ่มต้น ช่วงเริ่มต้นจะต้องเป็นตัวที่หนึ่งนั่นเองนะ เมื่อบรรจุแก๊สฮีเลียมสองโมลใช่ไหม มีหน่วยเป็นโมล แสดงว่าน่าจะเป็นตัว N นั่นเอง จำนวนโมลถูกไหม จะมีหน่วยเป็นโมล อ่ะ ครูให้เป็นตัวที่หนึ่ง เพราะเป็นช่วงเริ่มต้น เอ็น หนึ่ง มีค่าเท่ากับสองโมล เขียนไว้ก่อนเนาะ ถัดมาจะทำให้ลูกโป่งมีปริมาตร ห้าสิบ ลิตร แสดงว่าคำว่าลิตรเนี่ยต้องเป็นพวกปริมาตร V นั่นเอง ให้เป็น วี หนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบ ลิตรนะคะ ถัดมาถ้าเนี่ย ไอ้มีคำว่าถ้าอยู่เนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมเนาะ เด็กๆดูไว้เลยนะ ในการตีโจทย์นะคะ จะเป็นตัวเชื่อมสู่อีก ส่วนหนึ่งนั่นเองนะ ถ้าบรรจุแก๊สฮีเลียมนี้ลงไป อ่ะ ลงไปจนมีปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร จนมี เห็นไหมคำว่าจนมี แสดงว่าเป็นปริมาตรถัดไปก็คือปริมาตรที่สองนั่นเอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร โดยไม่มี เห็นไหม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความดัน พูดง่ายๆเลยว่าอุณหภูมิและความดันคงที่เราจำได้ไหมเมื่อกี้ว่า ถ้าอุณหภูมิและความดันคงที่ปุ๊บเนี่ย ให้เรานึกถึงอะไร ให้เรานึกถึงสูตรของคุณอาโวกาโดนั่นเอง วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน เอ็น สอง เนาะ อันนี้ก็เป็นทริคน้อยๆ อ่ะ ถ้าเห็นปุ๊บ นึกไว้ก่อนเลย เขียนไว้ก่อนแล้วกัน สูตรเมื่อกี้ วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน เอ็น สอง แหม แล้วมาดูคำถามจะมีแก๊สฮีเลียมเนี่ยบรรจุอยู่กี่โมล แสดงว่าสิ่งที่เขาถามก็คือค่าโมลนั่นเองตัวที่สองนะคะ กี่โมล อ่ะ ตอนนี้เรามาดูนะ ว่าในสูตรที่เราเขียนไว้เนี่ยเขาต้องการหาอะไร เอ็น สอง ถูกไหมอ่ะครูไฮไลท์แล้วแล้ว แล้ว วี หนึ่ง เรารู้ยัง เรารู้แล้วอ่ะ วี สอง เรารู้ยัง เรารู้ค่าแล้ว เอ็น หนึ่ง ล่ะ รู้แล้ว แล้วถัดมาสิ่งที่สองที่เราจะสังเกต หลังจากที่เราเขียนสูตรเรียบร้อยแล้ว และเราดูค่าต่างๆแล้ว เรามาดูว่า V เป็นหน่วยเดียวกันไหมนะคะ V ตอนนี้เป็นหน่วยลิตรเหมือนกันไหม เหมือนกัน แสดงว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยแล้ว ถัดมาไอ้ตัว เอ็น หนึ่ง เป็นโมลไหม เป็นโมลอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยแล้ว แล้วแต่ว่าในโจทย์นั้นเนี่ยอาจจะให้ เอ็น หนึ่ง มาเป็นกรัม ถ้าเป็นกรัมปุ๊บ เราต้องแปลงกรัมให้เป็นโมลก่อนนะ อย่าโดนหลอกเด็ดขาดนะเด็กๆ อ่ะไป เราไปหา เอ็น สอง ก่อน วิธีการย้ายข้างเนี่ย หลายคนเนี่ยพื้นฐานตรงนี้ฟังดีๆนะ วิธีจำของครูเนี่ย ครูก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์เท่าไหร่ แต่ครูจำว่าถ้าอยากให้ N หา เอ็น สอง เนี่ย เอ็น สอง มันต้องไปอยู่ฝั่งซ้ายตัวเดียวเลย โดดๆ และมีเครื่องหมายเท่ากับ และส่วนต่างๆ อยู่ฝั่งขวามือ ถูกไหม ครูบอกว่า เอ็น สอง เนี่ย ฉันคือตัวที่ต้องการหา ฉันขอสลับที่กับ วี หนึ่ง แล้วกัน ถ้ามันสลับที่ขึ้นไปอยู่ที่ วี หนึ่ง แสดงว่าไอ้ตำแหน่ง วี หนึ่ง เนี่ย วี หนึ่ง จะอยู่ไม่ได้แล้ว มันจะเบียดกันแล้ว วี หนึ่ง เนี่ย จะต้องสลับที่กลับมาอยู่ที่ เอ็น สอง นั่นเอง พูดง่ายๆว่าย้าย เอ็น สอง ขึ้นไปสลับที่กันนั่นเองนะ เพราะเราต้องการหา เอ็น สอง ให้มันอยู่ตัวเดียว เราก็จะได้แบบนี้ ถูกไหมอ่ะ แล้วทีเนี้ยเราต้องการหา เอ็น สอง นี่อยากให้มันอยู่ตัวเดียว แล้วตัวเนี้ยมันหารอยู่ถูกไหม ถ้าหารอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นคูณ เราจะทะแยงไขว้ไปเนาะ เป็นคูณนะคะ ครูจะเขียนว่านี่คูณอยู่กับ เอ็น หนึ่ง นั่นเอง ครูขอลบตรงนี้นะ เพราะเราย้ายข้างไปเรียบร้อยแล้ว โอเค พอขั้นตอนที่สามเนี่ยเห็นไหม พอครูย้ายข้างตัวแปรเรียบร้อยแล้ว ถัดมาขั้นตอนที่สี่เราก็เอาตัวเลขพวกนี้ที่เราแปลงเนี่ยมาแทนได้เลยนะคะ เอ็น สอง เท่ากับ วี สอง ของเราเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรไง เอ็น หนึ่ง ก็คือ สอง โมล ส่วนด้วย วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือ ห้าสิบ ลิตร นั่นเอง ลิตรตัดลิตรได้ไหมลูก อ่ะได้นี่ลิตรตัดกับลิตร ศูนย์ตัดกับศูนย์ ห้าหนึ่งห้า ห้าอะไรได้สิบห้า ห้าสามสิบ ห้า สามคูณสองได้เท่าไหร่เอ่ย สามคูณสองง่ายๆเลยครูแอะ สามคูณสองคือหก หกตอนเนี้ยมีหน่วยอะไรเหลืออยู่ มีหน่วยโมลเหลืออยู่ก็หกโมลนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ตอบได้เลยเนาะ อ่ะ หลังจากนั้นไปโจทย์ที่สองกันดีกว่าไม่เสียเวลา โจทย์ที่สองบอกว่าเฮ้ยมาเรือแล้วเห็นไหมเรือเหาะเนี่ยจะลอยขึ้นสู่อากาศได้ต้องมีแก๊สฮีเลียมบรรจุอยู่เท่าไหร่ ห้าพันห้าร้อย ลิตรเลยนะคะ อันนี้ลิตรเนาะ ถ้าเห็นไม่มีคำว่าถ้าอีกแล้วครูขอขั้นกลางแล้วกัน ถ้ามีแก๊สฮีเลียม หนึ่งร้อยสิบ โมลล่ะ และมีปริมาตร สองพันหกร้อยยี่สิบ ลิตร จะต้องเติม อ่ะ จะอ่ะ คั่นไว้ก่อน จะต้องเติมแก๊สฮีเลียมลงไปกี่โมล เพื่อให้เรือเหาะเนี่ยลอยได้ แล้วเขาบอกมาอีกว่าถ้าอุณหภูมิและความดันคงที่ เฮ้ย เมื่อกี้ครูแอ๊ะบอกว่าถ้าอุณหภูมิและความดันคงที่เนี่ยนึกถึงของคุณอาโวกาโดไว้ ใช่ไหม อาโวกาโด ถ้านึกถึงอาโวกาโดไว้เมื่อกี้ วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็น หนึ่ง นี่ในสมองเราตอนนี้ต้องคิดแบบนี้ได้แล้วนะ โอเค อันนี้ก็คือที่ครูเขียนเนี่ยเป็นการคิดอยู่ในสมองนะ โอเค ถัดมา เราก็มาดูว่าในโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ เขาบอกว่าเรือเหาะจะลอยขึ้นสู่อากาศ จะมีแก๊สฮีเลียมบรรจุอยู่ ห้าพันห้าร้อย ลิตร ถูกไหม อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าไม่เป็นไร วางไว้ก่อนแล้วกันนะ ถ้ามีแก๊สฮีเลียมอ่ะ หนึ่งร้อยสิบ โมล แสดงว่าตรงนี้ เฮ้ย มันเป็น เอ็น หนึ่ง แน่เลยอะ ถ้ามีเป็นประโยคเชื่อมกันอะ ถ้ามีแก๊สฮีเลียม หนึ่งร้อยสิบ โมล จะต้องเป็น เอ็น หนึ่ง แน่เลยอะ หนึ่งร้อยสิบ โมล อะ เขียนไว้ก่อน มีปริมาตรนะคะ วี หนึ่ง เท่ากับ สองพันหกร้อยยี่สิบ ลิตร จะต้องเติมแก๊สฮีเลียมลงกี่โมล อ่า นี่ เขาต้องการหา เอ็น สอง นี่ กี่โมล เพื่อให้เรือเหาะลอยได้ เฮ้ย แล้วไอ้เรือเหาะลอยได้เนี่ย เรายังขาดอีกตัวหนึ่ง ถ้าเรานึกถึงสูตรไว้ด้วยนะ วี สอง คือเท่าไหร่อ่ะ อ่า นี่ไงเด็กๆ จำประโยคบอกเล่าได้ไหม การที่เรือเหาะจะลอยได้ขึ้นสู่อากาศได้เนี่ย มันต้องมีปริมาตรอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ลิตร สังเกตตัวลิตรให้ดีนะคะ ห้าพันห้าร้อย ลิตร แสดงว่าเขาบอกความหมายโดยนัยว่า วี สอง เนี่ยคือ ห้าพันห้าร้อย ลิตร นั่นเอง พอเราแปลงเรียบร้อย อ่ะ ถัดมาเขียนสูตรก่อนนะคะ สูตรบอกว่า ที พี คงที่ก็อาโวกาโดเลย วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน เอ็น สอง นะคะ เขาต้องการหา เอ็น สอง ก็ย้ายข้างเหมือนเดิมเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าสลับที่กันขึ้นไป วี หนึ่ง ย้ายลงมาด้านล่าง ส่วน เอ็น หนึ่ง มันหารอยู่ย้ายไปอีกฟากหนึ่งกลายเป็นคูณ ถูกไหม อ่ะ เอ็น สอง เท่ากับ วี สอง อ่ะ วี สอง แล้วก็ วี หนึ่ง เนี่ยย้ายลงมาด้านล่างสลับที่กัน ส่วน n ตรงนี้ที่มันอยู่หารอยู่ มันก็ย้ายไปคูณด้านบนเนาะ แทนค่าได้เลย วี สอง ของเราก็คือเท่าไหร่ วี สอง คือ ห้าพันห้าร้อย ลิตร นั่นเอง เอ็น หนึ่ง ล่ะ เอ็น หนึ่ง ก็คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบ โมล เฮ้ย ครูแอะ ครูแอะลืมขั้นตอนหรือเปล่าเมื่อกี้ สังเกตหน่วยนั่นเองนะคะ ลิตรกับลิตรใช้ได้ไหม ใช้ได้เนาะ แล้วก็หน่วย เอ็น หนึ่ง เป็นโมลใช้ได้ไหม ใช้ได้ เฮ้ย อย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะเด็กๆนะ เอ็น หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ โมล ส่วนด้วย วี หนึ่ง วี หนึ่ง ของเราคือ สองพันหกร้อยยี่สิบ ลิตร มีตัดได้ไหมนะ อ่ะ ตัดโมล อ่ะ ไม่ใช่แล้ว ตัดลิตรนะคะ ลิตรกับลิตรตัดกัน ศูนย์กับศูนย์ตัดกันนะคะ คำนวณได้ค่าเท่าไหร่นะ เอ็น สอง ของเราเนี่ยที่คำนวณได้จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบจุดเก้าสอง นั่นเอง หน่วยสุดท้ายก็คือหน่วยอะไร หน่วยโมลนะ เรียบร้อยเลยค่ะ ข้อนี้ตอบว่าจะต้องเติมแก๊สฮีเลียมลงไป สองร้อยสามสิบจุดเก้าสอง โมลนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ ในส่วนถัดไปเนี่ยเป็นกฎรวมแก๊ส เดี๋ยวครูจะไปอัดให้อีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้นะคะ อยากให้ครูปรับปรุงตรงไหน หรือว่าอยากเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ